สวัสดีแขกมีเกียรติเขียผู้มีแขกทุกคนเลยนะครับผมอยู่ในรายการวรกชนเอกอาโสว WinrockeR Channel ในวันนี้นะครับผมผมไปเจอ map map หนึ่งมาเป็น map Gym League นะครับก็เป็น map ที่น่าสนใจดีเป็น map ออกกำลังกายนั่นเองนะจ๊ะคนดูครับช่วยกันคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับว่าอยากเห็นผมเล่น map อะไรช่วยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับขอคนละหนึ่งคอมเมนต์แล้วก็ใครที่เพิ่งหลงเข้ามาดูช่องผมครั้งแรกนะครับผมคลิปใหม่นะครับลงทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาตอนห้าโมงเย็นใครได้ไม่แรกเนี่ยแหละรับไปเลยยี่สิบ Robux ตัวละสดทุกๆวันอังคารกับพฤหัสเวลาตอนหนึ่งทุ่มแจก Robux เหมือนกันเพราะฉะนั้นกดกระดิ่งไว้นะครับคุณจะได้ไม่พลาดส่วนในคลิปนี้นะครับผมผมบอกเลยมีของฟรีแจกด้วยนะครับยังไงดูคลิปให้จบด้วยนะจ๊ะและถ้าพร้อมดูคลิปกันแล้วไปฟังสิ่งที่น่าสนใจกันดีกว่าครับมารู้ชอบคิดถึง Robux คิดถึงมารู้นะครับ บอกมาจาก WinRocker ด้วยนะ ก่อนอื่นนะครับผมคุณผู้ชมคุณจะต้องนี่เลยเข้ามาที่ map WKC OUTFIT DESIGN นะครับผมเพื่อที่ว่าเราจะต้องหาตัวละครที่เข้ากับเราที่สุดนะครับซึ่งวันนี้ครับนี่เลยตัวใหม่นะครับผมที่เพิ่งลงมาใหม่อันนี้คือโซน New In นะครับผมเวลาตัวละครลงมาใหม่จะมาโผล่ในโซนนี้อย่างเดียวเลยนะครับกดคลิกเข้าไปครับคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปเล่น map ไอออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบแต่งตัวเท่หน่อยซึ่งตัวที่ผมแต่งมานะครับผมตัวนี้ผมแต่งเองด้วยนะคุณผู้ชมมันเท่นะครับโอเคครับเจอแล้วนะครับผมตัวสุดท้ายที่ผมจะลองใส่ก่อนเลยนี่เลยกระเป๋าใหญ่มากนะครับผมเพราะว่าเราจะไปเราจะแบบไปฟิตเนสนะครับเราก็เลยต้องเอาดัมเบลใส่กระเป๋าไปทำไมไม่รู้ นี่แหละอันนี้ตัวผมเพิ่งแต่งมานะครับผมเท่ไหมแต่จริงๆนะครับผมผมรู้อยู่แล้วนะครับว่า map ที่ผมจะไปเล่นเนี่ยมันแต่งตัวเข้าไปไม่ได้นะคุณผู้ชมแต่ที่ผมแต่งมาให้ดูเนี่ยเพราะว่าผมกด buy นะครับผมในส่วนของที่ผมห้อยคออยู่ตอนนี้อันนี้คือของฟรีนะครับศูนย์ Robux ใครเข้ามาใน map แล้วสามารถกด get ฟรีได้เลยนะครับผมในทันทีเลยตรงนี้เลยนะครับคุณจะไม่ซื้อของตรงนี้ก็ได้นะครับผมแต่ถ้าซื้อแล้วขอบคุณมากเลยนี่นะครับผมทรงผมหนึ่งทรงเจ็ดสิบห้า Robux กระเป๋าหนึ่งร้อยห้าสิบ Robux เสื้อห้า Robux กางเกงห้า Robux หน้าตาเนี่ยอันนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบ Robux นะครับผมเป็นแพ็คนะครับอันนี้ผมซื้อมาแล้วเด้อแค่นี้เลยครับผมคุณผู้ชมแล้วก็ไอ้ตรงนี้ฟรีนะครับปรากฏ get กันด้วยใน map WKC OUTFIT DESIGN นะครับผมลิงก์ map อยู่ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะจ๊ะคุณผู้ชมแล้วก็ตอนนี้อัปเดตมาใหม่แล้วใครที่เข้ามาอุดหนุนนะครับผมขอบคุณมากๆเลยส่วนใครที่ซื้อของครบหมดแล้วนะครับผมขึ้นว่า already own แบบนี้หมดแล้วนะครับผมให้กดตัว E ตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ได้เลยในส่วนของการใส่ตอนนี้อาจจะยังบั๊กอยู่นะครับคุณผู้ชมแต่ว่ากดใส่ได้นะครับถ้าสมมติว่าเรากดลองใส่แล้วเรากดตรงนี้ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้นะครับกดตัว E ยังไม่ขึ้นนะครับผมแต่วิธีแก้ก็คือเรามาที่หน้าแบบนี้นะครับผมลงไปหาตัวละครเราแต่เดี๋ยวผมจะแก้ให้นะครับนี่เลยตรงนี้ จะกดขึ้นนั่นเองนะจ๊ะโอเคแล้วเราก็ไปลุยกันได้เลยครับพี่น้องมากันครับคุณผู้ชมกับ Gym League เอาละ Gym League เหลือเชื่อจริงๆกด play ไปเลยนะครับอะไรคือ Gym League โอ้ยกล้ามใหญ่มากนะครับตัวนี้เหมือนจะเป็นตัว noob หรือเปล่าผมยังไม่ได้ไปดูคลิปของใครมาเลยนะครับ กด skip แล้วก็ skin นะครับเลือกสีตัวละครเราเอาก็ไม่เห็นเลือกได้นี่ อ้าวก็ไม่เห็นเลือกได้นี่โกหกเอ้ย เลือกได้นี่เว้ย skin สีสีม่วงเลยน้องได้ปะเนี่ยอ้าว apply เหรอ ฮะ นี่ลูกตื่นได้แล้วนี่มันกี่โมงกี่ยามลูกไปเรียนเฮ้ย ทำไมกันแม่งเอ้ย ไม่ทันแล้วรถฉันไป แหมมัน หน้ามันเขี้ยวจริงๆเลยหรือมันติดที่ฉันอ้วนกันแน่นะฝนตกก็ต้องแลนไปเรียนตัวก็เปียกไม่มีเสื้อใส่อีกเอา เอ้ย คนเหนื่อยเลยแม่ง เอ้ย เอ้ยอย่ามองฉันอย่ามองฉัน แม่งเอ้ย เอ้ย เย้ย มาโรงเรียนก็โดนแกล้ง มาที่ไหนก็โดนแกล้ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ย ชีวิตฉันนี่มัน เฮ้ยแดกพิซซ่าแม่งเลยเอ้ยฉันจะต้องไม่อ้วน แต่แรงบันดาลใจเกิดแรงบันดาลใจกันแรงบันดาลใจเลโก้ไอ้น้องโอเค มาใน map กันผมอ้วนแล้วแล้วผมก็ยังไม่ได้แต่งสีตัวอะไรเลยทุกอย่างศูนย์ซึ่งตัวผมนะครับเราสามารถตั้งได้นะครับว่าเราจะเล่นแขนขาหรือส่วนไหนอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะ เลือกในส่วนของอกไว้ก่อนแล้วกันนะครับเลขหนึ่งอันนี้นะครับเป็น potion นะครับเรากดกินได้นะครับอ้าวผมกินไปแล้วมันให้ผมมากดตัว E ตรงนี้นะครับมันให้ผมกดคลิกนะครับกดคลิกเพื่อแข็งแกร่งขึ้นโอเค กูจะต้องแข็งแกร่งไปทำไมเกมนี้นี่โอ้ยแต่ภาพสวยดีนะครับดูข้างหลังโอ้โหดูนั่นนี่บ้ากามจัดข้างล่างนี้นะครับจะเป็นแถบ stamina ของเรานะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังจะหมดกำลังแล้วนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะอ้วนนะครับเรามีหน้าหน้าท้องอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราต้องหยุดก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ stamina เรากลับมาโอเคผมกำลังจะเป็นนักคลิกมือหนึ่งอีกมือหนึ่งจับเหล็กเลยน้องเป็นแบบเลโก้เลโก้ข้างๆเฮ้ยมันพูดอะไรอยู่วะ โอ้ย คิดว่าตัวเองมีกล้ามโตหรือวะน้อง
ใช่แล้วไอ้น้อง
โอ้ยบ้ากามปะเนี่ยดูข้างๆเนี่ยโอ้โหไม่มีออร่าด้วยออร่าแม่งจับเฮ้ยเฮ้ยหน้าท้องกูเล็กลงแล้ววะน้องกูแบบสุดโหดเลยดูเด็ดหน้าท้องกูปิ้นเลย
น้องดูกูซะก่อนไอ้น้องดูไหล
โอ้ยแม่งไหลมึงแม่งปูดเลยว่ะ โอ้ย forearm กูออกกำลังกายโดยที่แบบอันนี้มันไม่ขึ้นเลยแบบว่า stamina กูไม่ลดแต่เลือดกูลดหมายความว่ายังไงวะอ๋อ
ไอ้น้องตอนนี้จะทำอะไรต่อ
เขาเรียกว่าค่าความแบบสุดโหดมาครับคนดูตอนนี้นะครับเราออกกำลังกายมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับมี quest ด้วยโอ้มีรางวัลด้วยนะครับมีเงินห้าสิบดอลลาร์เอาไปทำอะไรได้ไหนลุกขึ้นสิตอนนี้เราไม่มีหน้าท้องแล้วนะครับแล้วก็กล้ามแขนนี่ค่อนข้างขึ้นมาแล้วแล้วก็กล้ามอกนะครับมาในรูปแบบหัวนมงงเหมือนกันแม่งมี shop อ่ะฟิลฟิลดูดิดูพ่อขาดิแม่งอย่างล่ำอ่ะแม่งคนล่ำสันนะอะไร power up โอเคเราจะต้องซื้อช็อกโกแลตมากินโอ้ยเงินผมหมดแล้วอยากแต่งตัวพี่เป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้อ่ะโพสท่าอาฮะ แม่งอยู่ตรงนี้นี่เองกูจะต้องเป็นตัวสีม่วงแบบที่กูพูดไว้ทีแรก
เล่นเกมสุดโหดเลย
เออ เป็นไงชุดกูเท่ป่ะนี่นี่กูเพิ่งเริ่มเล่นนะนะเดี๋ยวดูดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดิเอาจริงเดี๋ยวเอาจริง
เริ่ม เฮ้ยดูเลยดูเลย
นี่เป็นไงช่วยช่วยช่วย save พี่หน่อยดิน้องช่วย save พี่หน่อยดิ
แต่เดี๋ยวผมเอาจริงคืน เออช่วยเซ็ตเดี๋ยวช่วยเซ็ตอ่า
พอดีอกพี่จะใหญ่ว่ะน้องช่วยจับหน่อย เออช่วย save หน่อยโอ้ยแม่ทำหน้าหล่อใส่พี่ทำไมวะ
save save
นี่คือจิมนะครับเราสามารถไปจิมอื่นได้ด้วยนะครับโอ้ my god ออร่าโอ้ นี่มันคือออร่าเวลาเราออกกำลังกายได้แบบระห่ำมากเลยนะครับหนึ่ง spin สิบเก้า Robux เดี๋ยวผมจะลองซื้อห้า spin ดูนะครับคนดูแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าได้อะไรบ้างนะครับสำหรับห้า spin นะครับแปดสิบเก้า Robux มาลองหมุนกันหนึ่งเฮ้ยโอ้โหเกือบได้สีม่วงแล้วว่ะสีม่วงคืออันมันกูกด skip เลยเอา skip ไม่ได้อีกต้องรอนะครับต้องรอโอ้โหมันไม่เท่เลยนี่เลยกูมารอตรงล็อบบี้เลยน้องอยากรู้จริงๆมันจะเกิดอะไรขึ้น Join Competition หนึ่งครั้งโอเคมันคือ quest นะครับเย็ดประกวดกล้ามฟิวกูประกวดกล้ามสาม สอง หนึ่งให้พี่กดมันบอกให้พี่กด Pass Space กด space มารัวๆโอ้ยนิ้วล็อกนิ้วผมล็อกผมกดไม่ทันกล้ามเนื้อผมยังไม่ใหญ่พอคนดูผมกดรัวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วแต่ว่ากล้ามเนื้อผมยังไม่ใหญ่จริงๆเออแต่แค่นี้ผมก็ว่าผมมาดีแล้วเนี่ยคนดูครับคนดูว่าผมควรจะลองกดซื้อตรงนี้ดูดีไหมครับผมเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux ฮ่าฟิลคิดว่าไงดีมันได้คูณสามก็คือกล้ามเนี่ยคูณสามเลยจากของเดิมที่มีอยู่เนี่ย วี ไอ พี เนี่ยคูณ หนึ่งจุดห้า พี่ซื้อ วี ไอ พี ไปแล้วอันนี้คือคูณสามอันนี้ก็ได้ title ใหม่แล้วก็ได้ Hulk body ด้วยก็คือได้ร่างกายที่เป็นของ The Hulk เลยซื้อเลยเลยครับหนึ่งเฮ้ยมาว่าร่างกายที่เหมือนกับฮักอย่างนั้นเหรอมาเลยน้อง Unlock Next Gym อ๋อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจะไปอันต่อไปได้ Unlock Next Gym ซื้อใหม่เลยเว้ยไอ้น้อง teleport ว้าว
Day two.
เอาละครับผมหลังจากที่ผมเล่นมานะครับผ่านไปแล้ว สองสาม วันเลยนะครับผมผมก็มาถึงจุดนี้แล้วคุณผู้ชมหลังจากที่คุณผู้ชมเพิ่งเห็นเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับมันเหมือนจะผ่านไปไม่กี่วิแต่สำหรับผมมันคือประมาณสามวันเลยนะและตอนนี้ครับโอ้โหผมเนี่ยอยู่ที่สองร้อยสามสิบเก้า T T คือ trillion นะครับมากกว่าพันล้านนะหมื่นล้านเลยเหรอวะเยอะจ้าผมเติมไปเยอะมากเลยนะครับพวกนงพวกนี้ผมซื้อหมดแล้วพวกนี้ผมก็ซื้อหมดแล้วนะครับ lucky ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับแล้วก็เงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนี่ก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้ใช้อะไรคุณเข้าใจผมใช่ไหมระหว่างนี้นะครับที่ผมกำลังเล่นอยู่คือผมกำลังลอยตรงนั้นนะครับไอ้นั่นอ่ะมันเปิด auto click อ่ะ auto spacebar มาสักพักหนึ่งละมันโดดอยู่ตรงนั้นอ่ะเรื่อยๆเลยส่วนผมเนี่ยนะครับระหว่างที่รอตรงนี้นะครับนี่เลยกล้ามท้องเนี่ยพอ skin เรามันเจ๋งขึ้นนะครับคนดูมันจะยิ่งหน้าหน้ามองอ่ะคุณเข้าใจผมไหมมันจะยิ่งน่ามองตอนนี้ท้องผม stat เท่าไหร่ท้องผมเนี่ยโอ้โหน้อยมากเลยนะครับอีกไกลมากกว่าจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูนี่ สี่ร้อยหกสิบแปด ทียังแค่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เข้าให้ แปดเปอร์เซ็นต์ เลยสัส stamina นี่สำคัญมากนะครับคนดูผมจะบอกให้เพราะว่ามันมันคือทุกอย่างอ่ะผมบอกไม่ค่อยถูกเหมือนกันแต่ว่ามันจะทำให้เราเล่นไอ้พวกนี้ได้นานขึ้นนะครับพอนานขึ้นปุ๊บเท่ากับกล้ามเราก็จะยิ่งเร็วเข้าใจไหมยิ่ง เอ เอฟ เค วิ่งบนลู่วิ่งสุดโหดนั่นน่ะมันก็จะยิ่งกล้ามโตไว
Day three.
สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมเพิ่งมาออนไลน์อีกครั้งนะครับในน่าจะวันที่สี่แล้วนะครับสำหรับเกมนี้ผมมาถึงที่ world สุดท้ายแล้วแล้วก็ตัวผมเป็นระดับนี้แล้วนะครับแต่ว่าการที่เราลงแข่งในตรงนี้คนเดียวเนี่ยมันจะต้องกดให้ได้เยอะๆนะครับมันถึงจะได้เงินเท่ากับไอ้ ยิมที่แล้วนะครับถ้าสมมุติว่าเรายังไม่แข็งแกร่งเนี่ยยิมนี้แทบไม่ขึ้นเลยนะครับแล้วก็ได้เงินน้อยด้วยผมจะกิน money potion เข้าไปนะครับแกผมกิน money potion แล้ว อ้าว on cooldown เลยเข้าไม่ทันโนวิสุดท้ายน้องโอ้ยหมอนี่นั่งเล่นอกอยู่นี่ผมจะเล่นอกอันนี้ก็ได้นะครับขั้นต่อไปเราน่าจะต้องเป็นโอ้โหแล้วเนี่ย ผมจะลองซื้ออันนี้ดูนะครับหวังว่ามันจะเป็นสีแดงอีกครั้งสุดท้ายผมจะให้มันอีกสองครั้งอันนี้คือครั้งกลางงงงงครั้งกลาง ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีทอง หนึ่งจุดแปด yes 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 อย่างอันนี้อันนี้ยังพอใช้ได้นะครับนี่คือออร่าใหม่ของผมนะครับคูณเงิน หนึ่งจุดแปด ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารอบนี้ผมจะได้เงินเท่าไหร่ซึ่งมันน่าจะน้อยนะครับถ้าเทียบกับยิมที่แล้วเพราะว่ายิมที่แล้วเนี่ยเราค่อนข้างแข็งแกร่งมากนะครับแต่ว่ายิมนี้เราค่อนข้างที่จะอุบาทมากนะครับแน่นอนครับมันคือยิมสุดท้ายมันคือยิมที่โหดที่สุดเขาก็ต้องทำให้มันยากถูกปะต้องออนนานๆเพื่อที่จะได้ตัวสุดท้ายโอ้ นานเกินปุย ดูรอบสามผมกดแทบไม่ขึ้นเลยผมน่าจะต้อง spend เวลาประมาณหกชั่วโมงนะครับตรงนี้สำหรับที่จะแบบผมจะได้เก่งขึ้นนะครับถึงเวลาสร้างกล้ามแล้วครับอันนี้คูณหนึ่งคูณหนึ่งได้ยังไงครับเนี่ยอ๋อได้เงิน สองหมื่น โอเคครับเยอะขึ้นโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะขอเวลาตรงนี้นะครับเพื่อที่จะไปออกกำลังกายสักครู่แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวยังไงเจอกันในอีกหกชั่วโมงเดี๋ยวผมคุณผู้ชมมันจะเหมือนผ่านไปไม่กี่วิเลยด้วยไปรอดู
Day four.
เอานะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ตัดมาในวันถัดมาแล้วนะครับเรามี stat ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเกมนี้ผมมาเล่นรวมๆประมาณ เจ็ดแปด วันแล้วนะครับผมกว่าที่คลิปนี้จะ on อีกโอ้โห oh my god เดี๋ยวผมจะเร่งน้องฟิลให้นะครับผมอันสุดท้ายนะครับก็คือ biceps ขาดอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมเราจะเล่นเริ่มเล่นกันเลย สี่เปอร์เซ็นต์ นี้คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่ามันแป๊บเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นวันปกติเนี่ยแบบไม่มีบวกตรงนี้เลยนะครับผมมันจะได้ช้ามากแต่ถ้าผมผมเล่นวันนี้เนี่ยที่แรกหลายอัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับขึ้นมาเต็มร้อยเลยส่วนเมื่อวานหลายอันไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองขึ้นมาเต็มร้อยอันเดียวเดี๋ยวผมจะต้องอันนี้นะครับมาซื้อของ buff สักหน่อยนี่เลยไหนก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วซื้อไปเถอะซื้อไปเถอะเรามีเงินแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปออนไลน์ทิ้งไว้ได้เหมือนกันมา biceps let's go แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูตอนที่เราได้ร่างฟิสเซอร์กันคุณผู้ชมอย่าฮู้ เฮ้ยได้แล้วมิก เออเออเออ ในที่สุดในที่สุดฟิสเซอร์จงมา Oh my god what is this man โอ้โห อร่อยคือมันน่าจะต้องเล่นอีกพักหนึ่งนะครับคนดูเพราะว่าเรายังไม่มีกล้ามเลยนะครับซึ่งกล้ามมันก็จะค่อยๆมาเองเดี๋ยวผมจะมานั่งเล่นอันนี้แล้วกันนะครับผมโอเคงั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบใครถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับจุ๊บแต่ฉันกลายเป็นฟิสเซอร์แล้ว ต่อจากนี้ฉันจะเป็นสุดหล่อสุดเท่ที่จะไปต่อย กับไอ้คนนั้นไอ้คนนั้นให้ได้เลยว้าว